สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูเครื่องดื่ม น้ำใบเตยหอม มาเตรียมทำกันเลยจ้า ตั้งหม้อไฟกลางใส่น้ำ2 ลิตร และนำใบเตยลงไปต้มได้เลยค่ะ ต้มใบเตยจนเดือด แล้วปิดฝาอบไว้ 10 นาทีค่ะ น้ำเดือดจัดกลิ่นใบเตยหอมมากเลยค่ะ แล้วนำใบเตยออก จากนั้นใส่น้ำตาลเกลือป่นคนให้ละลายค่ะ จากนั้นใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไปค่ะ ลดไฟอ่อนลงและรอเดือดอีกครั้ง ปิดเตาได้เลยค่ะ ชิมรสตามชอบแล้วนำไปกรองผ้าขาวบาง1 รอบ แล้วมาจัดทานกันค่ะ กลิ่นหอมละมุนหวานน้อย จะทานอุ่นๆหรือเย็นได้เลยนะคะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ